Throw your hands up if you with it. Drop it.
Face in your face. Face in your face. Face in your face. Face in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีครับนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ มาทำอีกเมนูหนึ่งนะครับ เมนูอ่อมจิ้งหรีดกันนะเราจะเราจะ ไปทำพร้อมกันเลยนะครับ ครับนะฮะจากที่เรานะครับ เอ่อได้หั่นเครื่องเครื่องลาบนะครับ นะเครื่องลาบเป็นเสร็จที่เสร็จเรียบร้อยก็จะมีเอ่อข้าวคั่วพริกผงนะครับเอ่อผงชูรสมะนาว น้ำปลานะครับ ที่เราผสมลงไปในนี้นะฮะปรุงเราปรุงรสแล้วตรงนี้ฮะแล้วเราก็ จิ้งหรีด พระเอกหลักของเรานะครับ จิ้งหรีด นะ แล้วก็เอามาใส่แล้วเอามาใส่ในชุดลาบที่เราปรุงไว้แล้ว ตามที่เราต้องการไปเลย อยากกินเยอะใส่เยอะแต่นี่ผมจะเผื่อไว้ทำอย่างอื่นเลยนะผมจะใส่เขาประมาณสัก ครึ่งหนึ่งแล้วกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะเหลือไว้ทำอย่างอื่น เสร็จแล้วก็อุ๊ยน้องไปแล้ว เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเริ่มเขย่าแล้วครับ จิ้งหรีดเขย่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขย่าไม่พอคนด้วย แต่กลิ่นโอ้ยกลิ่นหอมมากเลย
เหี้ยน้ำลายแตก
กลิ่นหอมเลย กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนคล้ายๆอะไรนะที่
เต้นหอมทะลุมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆกุ้งเต้น
น้ำลายแตก
นะขาดไม่ได้ครับพระเอกตัวรองของเรานะฮะ สาระ
สาระแน
<laughs>
ต้องตบมือ
เรียบร้อยครับ ลาบจิ้งหรีด by แซด ห้าสาม ชิวคาเฟ่
Clap.
เครื่องแกงที่เราได้โขลกไปนะครับเราก็ใส่เลย เครื่องแกง ต่อด้วย เครื่อง เครื่องเทศนะไป ไก่ ไก่ ใส่ไก่ลงไป เมนูนี้จะพิเศษกว่ากว่ากว่าเมนูอ่อมอื่นๆนะคือเราจะใส่จิ้งหรีดลงไปด้วย เมนูนี้ จัดไปเลย หมดเลยนะหมดเลย ตอนนี้เพื่อที่จะรอให้ไก่สุกครับเราจะปิดฝาหม้อ โอเค
อืม นี่นี่นี่ พระเอกพระเอกพระเอกของเรื่องนี้ จิ้งหรีด อ๋อ โอ้ยเหี้ยร้อน
เข้ากันนะแกงอ่อม ผมว่าเข้ากัน
ยอด ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
นี่ มาดูมาดูลาบมาดูลาบจิ้งหรีด
นี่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 จิ้มเข้าไป อือหือ
นี่มาดูลาบจิ้งหรีด โรยเลยครับ
จะเอาไว้หนัวนี่ต้องแบบนี้
โอ้โอเคนะอร่อย รสชาติเหมือนเดิมไหม
เนี่ยโคตรชอบชอบเลยชอบตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมของเมื่อวาน
คนหาปู เอาหน้าใส่จิ้งหรีดกิโลนึง
อร่อยมากนะ ลืมหัวไป
อร่อยมาก เอาแล้วนะ โอเคครับช่วงนี้ การันตีรสชาติครับผม เอ่อบอกได้เลยว่า อ่อมจิ้งหรีดของเราวันนี้ ผ่านไปด้วยดีครับรสชาติของจิ้งหรีดที่เราเอามาทำอ่อม มันจากตัวจิ้งหรีดแล้วก็ความเข้มข้นของ น้ำปลาร้าของพิมรี่พายโอเคมาก อร่อยจริงครับ วันนี้ เราคงต้องลากันไปก่อนเพราะว่า พวกเรายังมีภารกิจที่ต้องจ้ำข้าวเหนียวอีกพักใหญ่ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ